เพื่อนๆที่ซื้อเครื่อง C100 ไปนะคะ มันใช้ยากหรือเปล่า ต่อยังไง เดี๋ยววันนี้เหมียวมาต่อให้ดูนะคะ เขาจะมีพอร์ตให้ดูใช่ไหมว่าตรงเนี้ยเป็นสำหรับชาร์จนะคะสำหรับ OTG นะคะ อันนี้เป็น Live 1 Live 2 นะ อันนี้ Live 1 Live 2 อันนี้เป็น Line นะคะ อันนี้เป็น XLR ของไมโครโฟนนะคะ ต่อสายไมโครโฟนเด้อ อันนี้เครื่องดนตรีก็ได้นะคะ หรือเป็นคีย์บอร์ดเครื่องดนตรีต่างๆ หรือไมโครโฟนก็ได้ที่มีแจ็คขนาด 6.35 นะคะ แล้วอันนี้เป็นไมโครโฟนนะคะ ขนาด 3.5 นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นที่เราเสียบหูฟังมอนิเตอร์นะคะ ขนาด 3.5 เหมือนกัน สิ่งที่เหมียวแนะนำเพื่อนๆ คือจะต้องมีสายตัวนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสายเขาเรียกว่าสายชาร์จพ่วง OTG นะคะ ตรงนี้เอาไปเสียบกับหัวชาร์จ หรือถือที่ชาร์จ USB นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม เสียบกับโทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วตรงนี้เสียบกับ sound card ของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเหมียวจะเสียบไปทีละอย่างนะคะอ่ะเสียบนี่นะคะ OTG นะคะ นี่นะ OTG ก็คือ OTG นะ เสียบไป ปึ้ง เห็นไหมคะ เสียบช่อง OTG นะ สายอันนี้โทรศัพท์ เหมียวก็จะเอาไว้เสียบกับโทรศัพท์เครื่องที่จะไลฟ์ เสียบไปเลย ปึ้ง อันนี้เอาไปเสียบกับที่ชาร์จนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ชาร์จอยู่นะคะ เสียบไปเลย นี่คือแจ็คหูฟังนะคะ เป็นแจ็ค 3.5 ใช่ไหม แจ็ค 3.5 เสียบตรงไหนคะ เสียบตรงนี้เลยเพื่อนๆ นี่ที่เขาเขียนว่า speaker นะคะ speakerphone หรือ headphone อันเดียวกันนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เหมียวจะเสียบไปเลยรูไหนก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่ซีเรียสสองรูนี้รูไหนก็ได้ ปึ้ง สายไมค์ของเหมียวเป็นแบบ XLR ก็คือตรงนี้นะคะ ไมค์เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่มีไมค์แบบนี้ มีไมค์แบบนี้ ตรงนี้ก็เอาไปเสียบกับตูดไมโครโฟนเรา แล้วตรงนี้นะคะ เอามาเสียบช่องนี้นะ เอามาเสียบช่องนี้นะ ช่องที่ 2 ใกล้ๆหูฟังนะ โอเค แต่ตอนนี้เหมียวไม่ได้ใช้สายอันนี้นะคะ เหมียวดึงออกก่อน สายไมค์ของเหมียว เหมียวใช้อันนี้อยู่นะคะ เหมียวก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้เลย นี่นะคะ เห็นไหมสายสามเสียบเข้าไปให้มันดังแก๊กน่ะเข้าแล้วนะคะ ปึ้ง เหมียวต้องการเปิดเพลงจากโน้ตบุ๊กนะคะ โดยใช้สาย Line In นะคะ สาย Line In สีขาวอันนี้นะคะ เขาจะมีแถมในกล่องอยู่แล้วเพื่อนๆ เหมียวก็จะเสียบฝั่งหนึ่งเสียบที่โน้ตบุ๊กนะคะ ตรงช่องหูฟังของโน้ตบุ๊กเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นไหมสีขาวๆ ตรงนี้นะคะ เป็นช่องหูฟังของโน้ตบุ๊กนะ แล้วเหมียวก็จะมาเสียบตรงนี้นะคะ ช่องนี้ที่เขาเขียนว่า Line นะคะ เสียบไปเลย ปึ้ง เมื่อเสียบสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ เช็คก่อนนะ สายไมค์เสียบหรือยัง สาย Line In เสียบหรือยัง สาย OTG เสียบหรือยัง สายไมค์สายหูฟังมอนิเตอร์เสียบหรือยังนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้เป็นหูฟังครอบหูแบบเหมียวนะ เป็นแบบนี้ เป็นหูฟังแบบนี้นะคะ ก็เสียบช่องเดียวกันนะ ต่อไปเราก็จะมาเปิดเครื่องกันค่ะ เมื่อเสียบแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องเปิด 48 โวลต์ก่อนเลยนะ อันนี้เป็นเสียงไมโครโฟนนะคะ เนาะ แล้วจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีแสงสีเสียงนะ กระพริบไปกระพริบมา เพื่อนๆอย่าไปตกใจกับมันนะคะ ให้เพื่อนๆจำอย่างนี้ ตรงกลางนี้นะ เพื่อนๆกด MC กับปุ่มนี้ กดให้มันอยู่แบบนี้ค่ะ ปุ่ม MC มันจะทำให้เสียงไมโครโฟนเรานุ่มขึ้น ปุ่มนี้เป็นปุ่มลด noise นะคะ เป็นการตัดเสียงรบกวนเนาะ จากนั้นเพื่อนๆก็ลอง test ไปนะคะ test test ไปนะ แล้วอ่ะถ้าต้องการเปิดเพลงใช่ไหม เราเสียบสาย line in อยู่แล้วเพื่อนๆ เราก็เปิดเพลงเลยค่ะ เดี๋ยวเหมียวขอทำการเปิดเพลงจากโน้ตบุ๊กเนาะ อ่ะเหมียวก็เปิดเพลงนะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมเอาเสียงขึ้นนะ อ่ะเหมียวกด play แล้วนะคะ เอาเสียงขึ้นมานิดนึง เพื่อฟังเพลงนะคะ
In the night, we roam.
ถ้าเราเร่งขนาดนี้แล้วเสียงเพลงมันแบบ มันไม่ค่อยดังนะ
We know
ไปเร่งที่
lost in
คอมพิวเตอร์เราด้วยนะเพื่อนๆ
Steps
เห็นปะเนี่ย
a mystery.
โอเค
Untold stories, history.
เสียงเพลงมาแล้ว เสียงพูดก็มาแล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้
Empty space
ตรงนี้เพื่อนๆจะเปิด reverb หรือเปล่า เหมียวแนะนำว่าเปิด อย่าเปิด อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด มันจะเป็นเสียงเหมือนในหุบเขาเนี่ย ปิดไปก่อนนะคะ
Untold stories, history.
จากนั้น เหมียวขอเบาเพลงนิดนึง
Call. Empty space we scroll.
เบาๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะอธิบายกันต่อเนาะ พอเราเปิดละเซตตรงนี้ให้เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เซตอย่างนี้ปึ้ม เพื่อนๆมาปรับเสียงไมค์ก่อน อยากได้ไมโครโฟนอยากให้โทนเสียงเราเป็นแบบไหนมาปรับไมค์ก่อน เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวจะปรับสมมติว่าตรงนี้นะ อันนี้เสียงแหลมเสียงกลางเสียงทุ้ม อันนี้ความดัง
Storm won't tire.
ถ้าบิดสุด นี่คือการบิดสุดของทุกเสียงนะ เสียงมันเป็นแบบนี้เหมียวรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบ ฉันไม่ชอบ เหมียวลดเสียงแหลมลง ลดเสียงแหลม ลดลงอีก ลดลงอีกลงโอเค เหมียวชอบที่เสียงนี้นะคะ เสียงกลางเหมียวไม่ลด เพราะว่าถ้าลดเสียงกลางแล้วแบบมันเหมือนแบบเหมือนนั่งพูดอยู่ในตู้อะเพื่อนๆนึกออกปะเหมือนนั่งพูดอยู่ในตู้เสื้อผ้าเหมียวก็จะแบบเปิดสุดเลยนะคะ แล้วเสียงทุ้มเราก็ดูเอ๊ะ เป็นไง เป็นไง ลดเสียงทุ้มแล้วเป็นไง เปิดเสียงทุ้มไปดีกว่า เหมียวก็จะเปิดทุ้มหมดเลยนะคะ หรือบางวัน เหมียวก็จะทุ้มประมาณแบบ 75% หรือไม่ก็เต็มร้อยอยู่แค่นี้นะคะ สมมติว่าเหมียวเซตแค่นี้ ต่อมาเพื่อนๆมาดู ปุ่มเนี้ยมอนิเตอร์คือ ความ เขาเรียกอะไร ปุ่มเนี้ยเราจะได้ยินคนเดียวนะ เราจะได้ยินคนเดียวนะ เพื่อนๆข้างนอกไม่ได้ยินเรานะคะ เราเอาไว้ทำอะไรบอกเพื่อนๆบอกเอ้าได้ยินคนเดียวแล้วเอาไว้ทำอะไรวะ ได้ยินคนเดียวเอาไว้ ตรวจสอบว่าเสียงเพลงอ่ะออกไหม เสียงไมค์อ่ะออกไหมนะคะ เราก็จะเปิดแล้วเปิดเบาๆก็ได้ แต่เปิดเบาๆมันก็ไม่ได้ยินนะคะ เหมียวก็จะเปิดประมาณ 50 เพราะว่ามันจะได้ยินเสียงไมค์ชัดเจน แล้วก็เสียงของ เพลงชัดเจนนะคะอ่ะต่อมาเวลาเราจะไลฟ์ละเราจะไลฟ์ละเรากดปุ่มไลฟ์แล้วเนี่ยเรากำลังจะไลฟ์แล้วเนี่ยเหมียวแนะนำว่า2ปุ่มนี้สำคัญมากเพื่อนๆ2ปุ่มนี้สำคัญ ปุ่มนี้ recording นะคะ ก็คือ record ภาษาไทยคือ record เปิดไปเลยนะคะ แต่ เพื่อนๆอย่าเปิดสุด เปิดไว้ประมาณแบบ 75-80 ก็พอ นะคะ แล้วเสียงเพลงเนี่ย เพื่อนๆเร่งไปเลย
We know lost in places
สัก 75
Steps unfold.
สัก60นะคะ ให้มันอยู่อย่างนี้เพื่อนๆ ให้มันอยู่อย่างนี้
Untold
เห็นปะให้มันอยู่อย่างนี้ ให้มันลดหลั่นกันมาหน่อย แล้วเพื่อนๆก็ไลฟ์เลยค่ะ
Alley
ระหว่างที่ไลฟ์เพื่อนๆก็สอบถามเพื่อนๆที่เข้ามาฟังได้ เสียงชัดไหมคะ เสียงไมค์ค่อยไปไหมคะ เสียงดนตรีดังเกินไปไหมคะ
Steps unfold.
แล้วเขาบอกถ้าเขาบอกอุ้ยเสียงไมค์เบามาก เสียงไมค์เบามากมันมีอยู่2อย่างเพื่อนๆเราจะลดเพลงหรือเราจะเพิ่มไมค์แต่เหมียวไม่เพิ่มเสียงไมค์นะเพื่อนๆเหมียวจะลดเสียงเพลงลง ลดอีกนิดนึง ในกรณีที่เราเพิ่งเปิดรายการแล้วเราต้องการทักทาย สวัสดีค่ะทักทายค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเหมียวนะคะ เหมียวก็ทักทายไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมา แป๊บหนึ่งเหมียวก็จะกดดอทถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะพูดนานๆ ถ้ารู้ตัวว่าพูดนานๆอ่ะ
Hearts on
เอาเสียงเพลงลงไปเยอะๆเลยแล้วก็พูดสื่อสารกับผู้ฟัง สื่อสารไปเรื่อยๆเล่านู่นนู่นนี่นั่น อยากจะสอนอะไรก็สอนอยากจะเล่าอะไรก็เล่า นะคะ แต่ถ้าเราเป็นดีเจเปิดเพลงแล้วเราพูดไม่เยอะ พูดไม่เยอะอยากระหว่างเราเปิดเพลงอาจจะมีคนให้หมีเราอาจจะมีคนแบบ ให้ใจส้มเราอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราเร่งเสียงอย่างนี้อ่ะ เราก็กดดอทไว้เพื่อนๆ ระหว่างเปิดเพลง มีคนให้หมีขอบคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับหมีตัวน้อยค่ะ
Neon glow, we follow.
เห็นไหมเพื่อนๆเราพูดนิดเดียวเราใช้ดอทดีกว่านะคะ
Don't let go, don't let go.
อันนี้เป็นแบบง่ายๆคร่าวๆนะคะสำหรับมือใหม่สังเกตนะสังเกตปุ่มตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้ MC กับ Noise ต้องเปิดไว้ตลอด อันนี้ปุ่มบลูทูธเหมียวไม่ได้ใช้นะคะ ปุ่มบลูทูธอะสังเกตนิดนึง ปุ่มบลูทูธเขาจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา เมื่อไหร่บลูทูธกระพริบคือเขาไม่ได้ต่อบลูทูธ บลูทูธถ้ามีการเชื่อมต่อเขาจะดับ เขาจะไม่กระพริบนะคะ เนาะก็แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ C100 นะคะ ได้มาแล้วลองเสียบตามที่เหมียวบอกดูเลยนะคะ